แอปเปิล
โอเค
ก็แล้ว
เดี๋ยววันนี้จะเป็นการสอนการลงสีโดยลักษณะที่ครูจะสอนวันนี้ก็คือการ ทำให้ลักษณะของตัวละครของเราเนี่ยมีความเป็นมิติมากขึ้นนะครับ โดยนักเรียนรู้ใช่ไหมว่าเรื่องของคู่สีตรงกันข้ามเนี่ยมีสีอะไรบ้าง อย่างเช่นสีแดงเนี่ยตรงข้ามกับสีอะไร สีแดงตรงข้ามกับเขียว สีน้ำเงิน
ม่วง อืมไม่ไม่ไม่
สีน้ำเงินตรงข้ามกับสีอะไร
ไม่ไม่
สีน้ำเงินตรงข้ามกับสีอะไรในวงล้อสีอะ
สีแดง
เอาน้ำเงินน้ำเงินตรงข้ามกับสีอะไร
เหลือง
ส้ม
ส้ม
สีส้ม สีส้มอ่า
โอ้โห
แล้วก็สีเหลืองตรงข้ามกับสีอะไร
ม่วง
สีเหลืองตรงข้ามกับสี
ม่วง
สีเขียวเอา
ม่วงโอเค นี่ไง เราสังเกตได้จาก
มาข้าง
นี่ได้จาก
เอา
จำได้ว่าเหลืองกับม่วงมันตรงข้าม
วงล้อสีนี้นะครับ เพราะฉะนั้น แมวตัวเนี้ยครูต้องการที่จะให้มันเป็นลักษณะแมวแบบ แมวแมวลายสีส้มอ่ะนึกออกไหมแมวไทยนะครูก็จะใช้สีก็คือหนึ่งก็มีสี สีเหลืองก่อน สีเหลือง สีส้มเหลืองนะ
น้ำตาล
แล้วก็สีส้ม อ่า มีน้ำตาลด้วย
เอาน้ำเงินมาเป็นเงา
นะแต่คู่สีตรงข้ามควรจะเป็นตระกูลพวกสีสีม่วง
ๆเขียว
นี่ไง สีม่วงก็จะมีอยู่หลายเฉดด้วยกัน ก็จะมีทั้งม่วงที่ อ่า
ม่วงอ่อนม่วงเข้ม
ม่วงแมงกานีส ม่วง
โอ้โหชื่อ
อ่า อะไรนะ
หัวม่วงม่วง
ม่วงมาเจนต้า อะไรเงี้ย มันก็จะมีชื่อของมัน
ม่วงม่วง
นะครับ เนี่ยไวโอเลตอะไรเงี้ยมันจะมีชื่อบอกอยู่ เนาะ
อันนี้ม่วงไวโอเลต
นี่
ไวโอเลตก็รู้จัก
อันนี้อันนี้สี relax นะครับ มันจะมีชื่อไม่เหมือนกัน
ดีแรกคืออะไร
Red Violet
อะไร
อืมโอเคเนาะ
เหมือน Red Velvet
นั้นวิธีการครูจะกำหนดให้ทุกตัวเนี่ยในนี้ให้แสงเข้ามาทางด้านซ้ายเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ครูจะใช้สีที่สว่างที่สุดเนี่ยลงไปก่อน เพราะวิธีการลง จะใช้วิธีการแบบเหมือนกับเราฝนดินสอเนี่ยให้เป็นลักษณะแบบ
ม้วนม้วน
อ่าเหมือนกับเราหมุน
ฝอยฝอย
อ่าหมุน
ผลข้อสอบ
เหมือนเส้นขดอ่ะนึกออกใช่ไหม
ผลข้อสอบผล
มัน
เออ
ข้อสอบ
ใช้
อ่า
เทคนิคเดียวกับไอ้สีชอล์ก
ใช่คล้ายๆกันคล้ายๆกันแบบนั้นครับคล้ายๆกัน แต่ของสีชอล์กนี่เราต้องคอยแกะไอตัว จริงๆอ่ะไม่ได้เรียกว่าสีชอล์กเขาเรียกว่าสีเทียนน้ำมัน
กระดาษ สี ทำอ๋อ
อ่าสีเทียนน้ำมันนะครับ
เปลือง
สีชอล์กจะเป็นแบบที่ครูเอามาใช้บดสีอ่ะ อาจจะเป็นแบบอย่างนั้นเป็นแท่งเหมือนกันนะครับ สีชอล์กน้ำมันเนี่ยเขาจะพัฒนา แต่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 เราจะเรียกว่าสีชอล์กเนื่องจากลักษณะรูปทรงของแท่งมันเหมือนกับอะไรเหมือนชอล์กใช่ไหมอ่า
ช็อกช็อก
แต่เรียกให้ถูกต้องเราก็เรียกว่าสีเทียนน้ำมัน
ลองกิน ตาย กิ่งกินก่อนก็ได้นะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแววตาของแมวเนี่ยครูจะให้มันออกเป็นโทนแบบสีแบบสีฟ้าหน่อยนะ
ไปองศา
เมียว
เหนียว
เมียว
แมว
ไอตัวนี้ชื่อว่าไอโป๊ก
ฮะ
ฮะ
โป๊กโป๊ก
โดนหัวโป๊กแน่ๆเลยหัวหุ่นยนต์นั้นนะ
อืม โป๊กไม่เพราะแมวครูเป็นสีอย่างนี้ที่บ้าน
ว้าว
แมว
อ๋อ
ชื่อไอโป๊กไอโป๊ก
น้องโป๊ก
อืม
ยังเห็นใครสุดแล้ว
ครูก็มีสัตว์ทุกอย่างเลยเนาะ
อืม
ครูไม่เปิดสวนสัตว์
ก็นี่ไงเนี่ยยืนยืนอยู่นี่ก็สัตว์
โอ้
อ่ะ
อันนี้อะไรอะครู
พร้อมปัดหนูพร้อมปัดโทรศัพท์ครูลงเลยนะ
อ่า
อันนี้อะไรกระสู้เหรอ
กระสู้กลูปลีมีอะไรกัน
หนูเป็นน้องโคครู
อ่าโคโยตี้อ่ะประมาณนี้อันนี้คือสีที่หนึ่งนะครับเป็นสีแบบเหมือนเราดออิ่งอ่ะเราจะลงจากสีบางๆไปก่อนใช่ไหมครับ
แล้วก็ไปหนา
ต่อไปก็จะเริ่มคัดน้ำหนักให้มันเข้มขึ้นครูใช้สีที่เป็นสีเหลืองที่แบบมันเข้มขึ้นเข้มขึ้น
layer
ครูคนบ้านไหนอะ
อืมนะครับ
ฝนฝนฝน
น่าจะเหล่าสีมาก่อนแน่
ครูทำไมครูเหล่าสีแหล
เออเหมือนกัน
มแหลม
เหมือนกับดออิ่งเลยเราจะได้ไม่ต้องเหลาบ่อย
ครูใช้อะไรเหล่าคัตเตอร์เหรอ
เออไปเลย
คัตเตอร์คัตเตอร์อย่างเดียวเลยครับ
ขยันเนาะครูใช่
โต
ใช่
ทำไมครูไม่ใช้กบเหลาเหลาอะคะ
มานะ เนม
เออทำไมไม่ใช้กบเหลานั่นสิ
โตมาถ้ามีลูกจะให้ลูกเรียนไม่ต้องซื้อกับเหล่าซื้อคัตเตอร์ให้ลูกใช้ตั้งแต่เด็กเลย
ทำไมทำไมถึงไม่ใช้กบเหลามันก็มีเหตุผลของมันนะคือถ้าเราใช้กบเหลาเนี่ยมันจะแหลมอยู่ตลอดเวลาก็จริงแต่ว่ามันจะได้นิดเดียวนึกออกไหม
ใช้สีได้ดีกว่า
มันจะว่าเออมันจะระบายต่อด้วยกัน
อ่า ใช่ครับ
อ๋อนี่ไม่ต้องไปเหลาหลายรอบ
อืม ใช่เหมือนเหมือนเหมือนการเหลาดินสออีที่เราใช้กันเลยแบบเดียวกันเลยครับ
ไม่แต่ว่ามันก็ต้องเหมือนอีนะเพราะอีระบายได้ลงนิดเดียว
ก็เราใช้สีเรา
ใช้สัปดาห์นึงก็หมดไวเนาะ
มันสู้ง่ายเพราะว่ามันไม่ได้เข้ม
แต่แต่วันนี้ก็เนาะใครที่ดูโรงงานมาก็
ตามสภาพ
ผมก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกแต่ว่าผมก็
จอจง
ผมก็เสียใจอ่ะอืมนะ
หนูก็ไม่ได้ตั้งใจลืมมา
เจาจง
อืม
มันแค่หยิบสลับกัน
ไม่ไม่หนูไม่ได้ว่าหนูแต่พูดถึงไง
พูดถึงครูแค่พูดถึงคนที่ไม่ได้เอามา
ผิดเสมอไม่ว่า
เออคนอื่นเขาพร้อมเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม
ตามเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ
อืม นะครูก็ครูก็ไม่ได้ว่าอะไรพูดพูดไปอืม
แค่รีบหัวซุนหัวซุนหาสีอยู่
ขนาดขนาดหนูลืมเอาสีมาหนูนึกได้หนูยังไปซื้อที่ร้านพัฒนาเลย
อืมมีความรับผิดชอบ
ใช่แต่แค่
อืม
ใช่แต่แค่หยิบสมุดสลับกัน
ลืมแค่นั้นแหละ
อ่านี่สีที่สองนะครับสีที่สามก็จะเป็นสีที่เป็นแบบ
มา ส้ม
แมวเนี่ยไอแมวสีเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกคนโบราณเขาจะเรียกมันว่าสีส้มใช่ไหม
แมวส้ม
เออไอเนี่ยไอแมวตัวเนี้ยสีส้มไอตัวส้มส้มอ่ะแล้วก็ตัวไหนวะครูบางทีครูแต่ส่วนใหญ่แล้วมันมันมันค่าสีโดยรวมของมันเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองมากกว่าเนาะมันก็แล้วแต่คนเรียกแล้วกันเนาะเอางี้ดีกว่า
ขนาดหมาสีเหลืองยังเรียกสีแดงเลย
โอ้ใช่
เออใช่เออไอแดงเงี้ยนะ
เรียกหมาแดง
หมาน้ำตาล
อืม
งง
เป็นหมาแดงเฉย
เออใช่ ขนาดคนโบราณเนี่ยคุณปู่คุณย่าเนี่ยขนาดนี้อันนี้เราเราเราอ่านค่าสีอะไรสีอ่ะเขาจะเรียกว่าสีเขียว
เขียว คนโบราณเรียกเขียว
อันนี้ก็สีเขียวไอ้นี่ก็สีเขียว
ใช่
ไอ้นี่ก็สีเขียว
เขียวหมดเลย
นะ อ่า
ก็ว่าอยู่ทำไมแม่
นะ
แต่ถ้าสีฟ้าจะเป็นสีเขียว
หนูมองสีฟ้าเป็นสีเขียว
เหมือนคนญี่ปุ่นแต่ก่อน
อืม
ที่ว่ามันไม่มีสีเรียกสีเขียวเขาก็เรียกสีน้ำเงิน
อืมใช่นั่นแหละ
สีกรมเรียกสีด
ไปหยิบตะกร้าสีเขียวมาให้แม่หน่อย
อืม เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่
สีเขียวสีเขียว
หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอโดนด่าอีกนะ
ใช่
แล้วแม่
อืม
ก็นั่นไงสีเขียวน่ะยังไม่
ก็เดินไป
อืม
หาไม่เจอ ต้องให้แม่มาหาสักทีรู้อะไรในบ้านบ้างเนี่ย
อืม
อ๋อโอเคไม่เป็นไรหนูเข้าใจ
อืม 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 นี่ครับแบบนี้นะ
แบบนี้เลย
อ่ะอันนี้ได้อันนี้เป็นเป็น สามสามสีแล้วเนาะ
แมวส้มๆที่มันชอบกินลาซานญ่าชื่ออะไรนะ
อ่า
กาฟิล
เออกาฟิล
เออกาฟิล อืมแต่ก็
ไอแมวอ้วนนะนะ
เออนั่นแมวอ้วนอันนี้แมวจ่อย
<laughs> แมวอ้วนแบบ
ม้วนตุ๊บ
นี่แมวจ่อย
เดินได้ด้วย
ครับ อ่ะ อันนี้คือน้ำหนักที่สาม น้ำหนักที่สี่เนี่ยจะเริ่มใช้พวกตระกูลพวกสีน้ำตาลเนาะ อันนี้จะเริ่มคัดในส่วนที่มันเป็นเงาอุ้ย
หัวหน้า
อ่า
ตกใจเลย
Happy birthday to you
อืม
อันนี้ไม่น่าสุขสันต์วันเกิดนะ
อืม
ลาก่อนน้องสิง
เออคิดแล้วเหรอ
บางทีมันสีสีไม้เนี่ยครูก็ไม่ได้ใช้นานบางทีแบบมันมันอาจจะโดนความชื้นอะไรอย่างนี้ก็มีส่วนเออ
สีจ๋า
การโดนความชื้นนักเรียนอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่า ด้วยความที่ไม้เนี่ยมันจะอมความชื้นไว้ใช่ไหมและตัวไส้ของสีเนี่ย พอมันเจอความชื้นมากๆเนี่ยมันจะคล้ายๆแบบเมื่อกี้นี้เลยเมื่อกี้ครูก็ไม่ได้กดน้ำหนักอะไรแรงนะ แต่มันจะหักแบบ ให้เห็นอย่างนี้เลย
แต่หนูเคยเห็นพวกเขาที่เอาสีมาจุ่มน้ำแล้วกรีดอายไลเนอร์
อืม อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นพวกตระกูลพวกสีไม้ระบายน้ำ
อันนั้นมัน มีสีไม้ระบายน้ำ
อืมแต่ของของเราเนี่ยมันไม่ใช่สีไม้ระบายน้ำไง อืม
ฮะ
ไม่รู้นะอาจจะมี อ๋อ ก็ลองดูอาจมันก็ใช้ได้ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
ำ
อ่า
อืม
อ่าทีนี้ ทีนี้ครูจะเริ่มใช้คู่สีตรงกันข้าม ก็คือสีม่วงเนี่ยสีม่วงเนี่ยตรงนี้ครูจะมาทำเป็นเงา เงาของมัน ไอ้ตรงเนี้ยจะช่วยทำให้เกิดมิติของงาน
ถึงว่าทำไมเวลาเขาระบายสีชอบใช้สีแปลกๆที่มันไม่เกี่ยว
น่าตื่นเต้นมากๆเลย
สังเกตไหม คือพอเขาระบายแล้วมันก็จะกลายเป็นสี
แต่วิธีการให้ให้นักเรียนฝนแบบนี้นะอย่างที่ครูทำให้ดูนะแบบนี้นะมันจะทำให้การเขาเรียกว่าการ เบลนน้ำหนักของสีหรือการเกลี่ยน้ำหนักสีเนี่ยมันจะเข้ากันได้ง่ายมากกว่า
นี่มีหลักการด้วย เออแมวมี
คนน่ะมีไหม
หึ
ไม่มี
ไม่มีนะ ไม่มีนะอืม
ไม่มีขนม
อืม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 
ทำคนเดียว ไม่รู้ระวังโทรศัพท์ด้วย
ถ้าข้ามีมอไซค์นะ
อ่าขอยืมสีฟ้าหน่อยลูก
แกจะขี่กลับไปบอกฟ้างเหรอ
ใช่ ก็ไม่อยากนั่งว่าง
โอ้ยเจ็ดสิบสอง
แต่ก็ไม่ได้อยากได้งานเพิ่ม
ก็อย่างน้อยก็ต้องทำสักตัวสองตัวให้ครูเห็นหน่อย ได้ถ่ายรูปไปไหมต้นแบบ
ไม่
เสร็จแล้วหลังจากนั้น
อ่าต้องถ่ายรูปไว้
นึกออกไหม
หาย
พอนึกออกพอจำได้ไหมพอจำเขาโครงได้ไหมลูก
จำได้ค่ะ ไอ้ลิงอ่ะลิง
อ่า
บิ๊ก
อ่ะ
เออไอลิงเอาไอลิงตัว
ซื้อใหม่หมดเลยเหรอ
เพราะว่าหนูโอ้โหวาดเอง
โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่า
เอาเลยสิ
เคยไหมเคยไหมตอนเป็นเด็กเวลาใช้สีตรงไหนต้องเก็บเข้าที่เดิม
ใช่
ต้องเรียงให้
ต้องเก็บเข้าที่เดิมจริงๆถ้าใครไม่เก็บเข้าที่เดิมหรือว่าเพื่อนยืมไปใช้
โมโหเพื่อนมาก ไม่ต้องมายุ่งกับเรา
ตีมือแตก
ตีใช่โดน
เวลาเหล่าก็ต้องให้เรามาเหล่าให้ด้วยนะอย่าเหล่า
และแล้ววิธีการจำก็คือก็คือต้องต้องแบบนี้
ห้ามกดนะใช่ใช่
ต้องขีดไว้ข้างบน
ต้องขีดไว้ข้างบน
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้
หนูทำแบบนั้นแหละใช่เลย
อ่า อ่า
ถ้าถ้าไม่ใช่ของหนูหนูก็ไม่เรียง
ใครกดนะครู
โอ้ โหแย่มาก
ฉัน
แย่
แย่มาก
ซื้อมาแพง
มาก อ่า
ว้าว
ไม่เท่าไหร่เอง โอ้ยสี่ร้อยกว่าบาทเอง
อุ้ย ใช้คำว่าไม่เท่าไหร่เอง
รวยมาก ร้อยกว่าบาทก็จนแล้วรวย
อ่า
สี่ร้อยกว่า
ไม่เท่าไหร่เอง
มาก
บาท
ไม่เท่าไหร่เองไม่เท่าไหร่เองอะดีปัก
เดี๋ยวจะหัก
สี่สิบแปดสี่ร้อย
เออจะปักเสร็จเลยเนี่ย
นี่อันนี้คุณจะให้มันเป็นตาสีฟ้าหน่อย
อยากซื้ออีกร้อยสี สีเขียว
เกินไปพี่เกินไป
สีฟ้าอันนี้เป็นสีฟ้าชื่อว่า
แต่ว่ามันหนัก
turquoise blue
สีเขียว
เขียวก็เขียวอ่ะแล้วแต่
ขอร้อง
เหมือนสีมิ้นท์
มันออกฟ้าฟ้าด้วยซ้ำ
มันออกเขียวเว้ย ออกฟ้า
เป็น
ใช่มันออกเขียวอ่ะ
แบบเอาดินสอแทง
ตาตาบอดสีหรือเปล่า
เออ
แน่
ยายหนูบอกเรียกเขียวอ่ะ
นักเรียนรู้ไหมว่าตาบอดสีเนี่ยเขาเช็คไง
ใช่ยังไงอ่ะ
สีที่มันใกล้เคียงกันเนี่ย
ๆมันจะมีบอร์ดเหลืองบอร์ดฟ้า
เออสีที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยมันจะแยกไม่ออกระหว่างเนี่ยเอาเขียวเขาจะเทียบเอาเขียวกับฟ้าเงี้ยมาอยู่คู่กัน
อ๋อ
อย่างเงี้ย นั่นคือตอนแรกความเข้าใจครูตาบอดสีครูคิดว่ามองไม่เห็นสีอะไรเลยเอออะไรเงี้ยตอน
มันดำมืดไปหมดเลย
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ในความเข้าใจของครูนะ
ตาบอดสี
มีเขียวฟ้าบอร์ดฟ้า
แต่จริงแล้วมันมันมันจะแยกไม่ออกเออ
บอร์ดเหลืองบอร์ดแดงบอร์ดหมดเลย
อืม
ไม่รู้ อ่านชื่อเอา ไม่ก็ครูจะระบายไปงั้นแหละ
นี่แมวฟันเหลืองแมวไม่แปรงฟัน
ยัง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 
ทำไมบูลลี่น้อง
อันนี้ซื้อมาก็ไม่ไม่กล้าใช้นะ ใช่
ให้เราใช้เองก็ได้นะ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
อ่ะทีนี้แมวมันอาจจะมีแบบแก้มแบบอมชมพูนิดๆอ่
อุ๊ย
ชมพูอ่องตอง
า
มันจะไปชมพูตรงจมูก
ชมพูแบบสุขภาพดี
อ่า
ครูคะมันจะไปชมพูตรงจมูก
แน่นอนตรงนั้นมันต้องเป็นสีชมพูแน่นอน
แล้วก็ตูดมันด้วย
จุด
ก็ไม่อยาก
แต่ตรงนี้สักหน่อยอืม
เคยเห็นไข่แมวไหม
เขาชอบเอานิ้วไปอย่างเงี้ย
เออ โอ้โห
อันนี้แค่พูดถึงเดี๋ยวฝ้ายไม่จับเลยโอเคสุดยอดยอม
อ้าวอันนี้ก็จะจะเป็นจมูกสีชมพูเนาะอย่างที่ อย่างที่คนลืมเอางานมาบอกเนี่ยอืม
ชมพูสุขภาพดี
อย่างที่คนลืมเอางานมาบอก
อืม
ขยี้แล้ว ขยี้
อืม
ขยี้นั่นแหละ
โอ้โห
ฝ้ายบอกว่า
อืม
ได้นะได้นะ
อย่าอย่ารอรอวันที่ฉันจะได้ขยี้เธอบ้าง
เออ
อ่า
ไม่มีทาง
อ่า
เตรียมตัวเลย
เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์กลับหอไปหอมา
สาธุให้น้ำมันหมดกลางทางเถอะ
อุ้ย
เดินค่ะมีขาฉันเดินได้
อ่ะอ่ะ
โดนตำรวจดัก
กระกระดิ่งนี่จะเอาเป็นสีอะไรดี
แดงอุ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่เอาสีเหลืองสีแดงมันใกล้เคียงกับสีเหลืองเกินไป
สีอะไรดีสีอะไรดี
สีทองไปเลยครูกระดิ่งอ่ะ
เอาสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
แต่เก้าอี้มานั่งเถอะคุณ
ใช่ใช่ใช่
มาแย่งเก้าอี้เขานั่งทำไมเนี่ย
ปลอกคอสีน้ำเงินอ่ะ
ปะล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 ะ
เด่นดี คุณนั่นแหละ
คุณนั่นแหละ
นอนมึง
แล้วใครบอกให้คุณทำ โอ้ไปวางไว้
สีเงิน
พับไว้ดีๆก็มาโผล่
อืมปีใช้สีม่วง ลาเวนเดอร์ครับไล่ลงไปหน่อย
นี่ ลาเวนเดอร์นี่
อืม
ลาเวนเดอร์นี่
ลาเวนเดอร์นี่
อ๋ออ๋ออันนี้เป็นแมวแบบ ปลอกคอไอ้ไม่ใช่กระดิ่งลูกกับเขาเรียกอะไรลูกอะไร
ลูกกระพรวนกระดิ่ง
ลูกกระพวน
ฮะ
กระพรวนไง
อืม
กระพรวน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมันงงอีกแล้ว
เออสีสีม่วง เรียกว่ากระดิ่งมันกันแล้วกันเนาะเอาง่ายๆเนาะเออเอาง่ายๆ
เออก็แค่นั้นแหละกระดิ่งแค่
เนี่ย
เออ
นั้นแหละกระดิ่ง
ไอ้โป๊ป
อ่าไอ้ปู
อืม โป๊ปโป๊ป
โป๊กไม่ใช่โปก
เออ
หน้าแบบ
ร้องไห้แล้วโดนเปลี่ยนชื่อ
อ่า
พอตั้งชื่อผมดีๆ
ครูแมวหน้าเหมือนโดนต่อยอ่ะ
แล้วแล้วมันบุบไปอ่ะ
นี่ชอบตัวนี้สุดเลยพี่อาจารย์ว่า
นี่นะครับ
เนี่ยที่เหมือนเพื่อนส่งให้ดูไอ้
ทีนี้ ทีนี้ลายมันมันจะต้องมีลายด้วย นะครับมีลายบนตัวมันเอาเป็นสีน้ำตาลดีกว่าอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่
ฮะ
นะ เคยสังเกตไหมตรงตรงหัวของแมวมันจะเป็นรูปตัวอะไรตัว
เหนียวเหงา
เอ็ม
เขียวเข้ม
ตัว เอ็ม ตัว เอ็ม ไปสังเกตดูนะแมวที่เป็นแบบ ลายลายแบบ ลายเสือ
ใช่
เหมือนว่าเรา
เปิดเปิดเปิด
เออมันจะมี
ไล่หมดเลยอะ
เปิด
มันจะเป็นมันจะเป็นตัว เอ็ม
บางทีมันจะเป็นรูปลูกตาตรงกลาง
นี่แมวมีคิ้วด้วย
นางเสือดาว
เออ
โอ้ย ครูเหมือนนางเจียดาวเลยอ่ะ
นางเจือดาว
สวยสาว
อืม
อ๋อนี่ไง
มองไม่ได้หรือไง
นี่ไงตัว
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ฝ้ายเอาไปกัด
ฝ้ายออกไปกัด
เออใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแมวเนี่ยถ้าแมวลายมันจะมีแบบตัว เอ็ม อย่างเงี้ยเห็นนะ
โอ้เหมือนไอ้ตกเลย
ลาย
เจ้าหมี
กลับไปเอาสมุดมาระบายสี
มี
เหมียว
ว่าไหนอะสองตัวนี่กูบอกให้กูดูแล้ว
นี่ พอเสร็จแล้วทีนี้
ว้าว
background ที่นักเรียนทำไว้นะครับครูจะให้ใช้พวก อันนี้เป็นสีเหลืองเนาะภาพรวมเป็นสีเหลืองใช่ไหมเอาคู่สีตรงข้าม ลงเป็น background ไป
ประเด็นคือสมุดที่เอามา มันมันเป็นสมุดสีเล่ม
ขอ
ก็หนูก็ทำอันนั้นไปก่อนแล้วกันเนาะ
หนูเศร้า
เศร้าเลย
ลองได้ลองได้ครูอนุญาตครูชอบเห็นน้ำตาเด็ก
ดู ดูรู้เลย
กูต้องระบายพื้นหลังอีกเหรอ
Yeah.
background สักหน่อยหนึ่ง
ผู้ระบายเร็วมากอะ
เขาบอก
แห่งหนึ่ง
ใช่คุณระบาย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ช้าๆแล้วเนาะอืม
เราเล็งแล้วเล็งอีก เล็งแล้วเล็งอีกว่าลงตรงไหน
ไม่ต้องระบายสุดใช่ไหมครูเอาแค่
เอาแค่ประมาณประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยออกมา
แล้วเรือแล้วเรือ
แล้วหนูระบายหมดได้ไหม
ระบายหมดก็ได้
ขยันเนาะ
เออ
ขยันขยัน
อ๋อ
อืม
เชิญเชิญตามสบาย
เชิญทำปี
แล้วอาจจะมี สีเหลืองก็คือสีของสีของแมวตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าสีบรรยากาศ นะครับหรือ atmosphere of color เนี่ย
ว้าว
ตรงเนี้ย
เรียกว่าสีบรรยากาศง่ายกว่า
อ่าสีบรรยากาศ หรือ
Atmosphere มอ Color
Atmosphere of color
หรือเรียกง่ายๆก็คือ local color ก็ได้อ่า
Local Color
Local color โอ้โห
อืม
Local
อ่ะ
Local
เป็นโดโด
โอ้
เพราะฉะนั้นศัพท์ศัพท์พวกอย่างเงี้ยนักเรียนควรจะต้องจำไว้นะจริงๆครูอยากให้จำชื่อสีด้วยซ้ำไป
โอ
ข้างล่างทำยัง
้
จริงๆอ่ะอย่างวิชาวิชาการวาดภาพเหมือนของรุ่นพี่ปีสามเขาเรียนเนี่ย ต้องจำชื่อสีด้วย
ว้าว
เออ
กี่สีครู
แล้วแต่ว่าเขาจะใช้สีอะไรบ้างเงี้ยเพราะเวลาที่ครูสอนครูก็จะเรียกชื่อสีนั้นๆมาเลยอะไรเงี้ย
นางทองแผนอยู่
เหมือนโตเกียวในกรอบเลย
โตเกียวเลยก็
ไหมคะ
อร่อยนะ
<laughs> มันคืออะไร
อ้าวคุณไม่เคยดูหรอ
ไม่เคยดูครับ
ที่อะไรวะโอลิฟโตเกียวโนบาเปิดให้ครูดูสิ
ขอร้องนะอย่าทำเสียงนี้กันทั้งวัน เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอเนาะแค่นี้พอเออ
โตเกียวในกลับไหมคะโตเกียวในกลับไหมคะ อะไรนะ
อืม
<laughs>
อ้าว สี
อ๋อ
มัน
หนูเพิ่งรู้ว่ามันเป็นพู่กัน
เหมือน
อะไร
อืม
อ๋ออ๋อผู้กันใช่ใช่
แมวกำลังมีชีวิต
หนูนึกว่าเป็น prop
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
ครูก็เพิ่งมาทำได้ไม่นานไม่ใช่
อะไรนะครับ
ไอ้ กันนกกันขนนกอ่ะ
ครับเพิ่งทำไปเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อ๋อครูทำเองเหรอคะ
ครับครับ
ครูไปดึงนกมาหรือคนของจริงหรือของปลอม
ขนนกจริงๆขนพอดีเพื่อนครูเขาเลี้ยงไว้แล้วทีเนี้ย พอนก
ครูก็เลยไปฆ่านกตัวนั้น
ไม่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 ครูไม่ได้โรคจิตขนาดนั้น
อยู่
นกเนี่ยมันจะมีการผลัดขนทุกปีใช่ไหมอ่าก็เลย
อ๋อนึกว่าไปดึงมันมาจนเหี้ยน
ใช้ใช้จังหวะเวลาช่วงนั้นแหละก็ไปเก็บมา
กลายเป็นไก่อ่ะ
ครูก็อย่างเงี้ย
เป็นหนูนะหนูจะต้มถอนขนเอามันก่อน
เออ อ่า
นกแก้ว
โอ้ยคู่หนึ่งแพงมากนะนกแก้วมาคอ
เนื้อมันนิ่ม
อันนี้ อ่าอย่างอันนี้ครูจะเดี๋ยวครูจะลงเป็นสีแดงเป็นสี สีตัวนี้แล้วกันสีแดง scarlet
แล้วก็มี
อ่าอันนี้เป็นชื่อสายพันธุ์
ตัวแซม
scarlet อันนี้จะเป็นสีอันนี้ชื่อว่า Blue Glow นี่ไง
นี่อ๋อนี่อ๋อ
Blue Glow อ่าอันนี้จะ
ว้าว
เอาดูข้างหลังนี้หน่อย
เป็น hyacinth อย่างเงี้ยนกแก้วก็จะมีหลายสายพันธุ์ นะครับ
ถ้าสมมติว่าหนูหนูเอาหวีมาหวีให้มันแตกเป็นเส้นๆนะ
อยากมีปากสีแดงไหมลูกอืม อ่ะประมาณนี้ นี่นะครับ background เอาแค่ประมาณนี้พอ
อยากดู
ถ้าถ้าตัวละครเรา ถ้าตัวละครเราสว่าง background ควรจะเป็นยังไงเข้มหรืออ่อน
ด
ลืมลืม
เข้ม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 อืม
เข้ม เข้ม
นะ
ก็นั่นแหละเหมือนกันแหละ
อืม
ถ้าตัวละครเราเข้มก็ต้องอ่อน
ไม่เหมือน ถ้าตัวละครถ้าตัวละครเราเข้ม
ครูทำไม
background ต้องเป็นไง อ่อนๆสว่างนั่นแหละ
ครูทำไมสีมันดูเยอะจังในตัว
ก็มี
อืม
มันไม่กี่สี
มันจะได้ทำให้มีมิติขึ้นมาไงมันมีหลายๆสีมันแบบว่าไล่
จริงๆจริงๆจะต้องทำแบบนี้เดี๋ยวครูจะทำให้ดูสีที่เราใช้อยู่ในงานเนี่ยอ่ะอันนี้คือสีที่หนึ่ง
แย่
เราจะได้รู้
มันต้องทำอย่างนั้นด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เหมือน mood and tone ที่อาจารย์ให้เราทำในเวิร์กช็อปไง
อ๋อ ใน iPad
เอ่อเรียก mood and tone
ของครูปิง
หรืออีกศัพท์หนึ่งเราจะเรียกว่า colorway ก็ได้ นะ
ตูดอะครู
เหมือนว่าใน ไอ บิท อ่ะนี่ก็เอาสีมาลงไว้ข้างหลัง
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่นั่นแหละครับแบบเดียวกัน
เพื่อ
ปกติเราไม่ทำอย่างนั้นเราก็จิ้มจากข้างใน
เลยครับ
เราทำเพราะว่า
เดี๋ยวลืม
เราสร้างสีใหม่ตลอดเวลา
ก็ทำไมไม่คัดลอกสีวะ
ช่องเต็มเวลาเลื่อนอะมันมันเยอะอะนั่นแหละ
โอ้เอาสีของติ๊กมาใช้ดีจังเลย
คิดตัวเองนะ ครูให้หนูขโมยมาให้ครูไหมคะ
ที่ใช่ ว่า
สีไหนไม่ใช่นกยูงแมวให้สร้างใหม่วะ
ติ๊กรู้แล้วนะใครจะเอาสีหนูไป
ใช้สีมีประโยชน์
ขโมยวันละแท่งสองแท่ง
ดูตาด้วยแยะแยะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไม่มีขาเดินกลับบ้านหรอก
อ่าไหนบอก
อ่าอ้าวมาพูดเลย
ไหนบอกว่าไม่เท่าไหร่ไงอืม
เปิดศึกแล้ว
อืมอืมฆ่ากันเอง
ก็ระวังไว้เถอะ
นี่นะครับแบบนี้นะครับ
เป็นอะไร
อันนี้คือสีทั้งหมดที่ครูใช้ในงานเพราะฉะนั้น นักเรียนจะต้อง อ่าบอกตำแหน่งของ colorway หรือ mood and tone แบบนี้ให้ครูทราบด้วยแล้วกันเนาะ
ร้อนอยู่แต่ไม่ค่อยอยากให้ลมเพราะลมจะปลิว
มีสีอะไรอีกอ้าวสีนี้สีหนึ่ง
สีน้ำตาลครูอะค่ะ
สีน้ำตาลครับ อันนี้น่าเป็นสี raw sienna
เหมือนขี้ม้า
อ่าสี raw sienna
เพื่อนเรียกสีขี้ม้า
สีชมพู
ประมาณนี้ เออสีชมพูด้วยใช่ อืม
เราต้องกำหนดให้อาจารย์
โอ้ยระบายหลายสีเกินจำไม่ได้
ใช่ใช่ ก็นี่ไงหนูจะเวลาหนูจะใช้สีอะไรหนูก็ต้องเอามาแบบแบบนี้ไว้ก่อน
เขียนไว้ก่อน
จะใช้สีอะไรก็วงไว้เลยจะได้รู้
อ๋อ
มันจะได้มีผลต่อการออกแบบตัวละครของเราในตัวต่อต่อไป
เอาสีมาคนละกล่องไป
นะครับแบบนี้นะครับ โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
โอเคนะอ่ะเดี๋ยวแยกย้ายกันทำงานกัน จัดไปลูก <laughs>
Go let's go let's go ดาติโค